สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมว่าจะประกอบตู้ลำโพงตัวนี้นะครับผมก็ตอนนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะ ครับ ก็เดี๋ยวพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะส่งเนี่ยเดี๋ยวเรามา
Initiating sound check. Sound check. Sound
test กันสักนิดหนึ่งนะครับดอกเป็นดอก8นิ้วแม่เหล็ก 120นะครับมือ2นะเป็นดอกมือ2 ที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็แหลมนะครับผมเป็นตัวเด็ดของผมเลยตัวนี้นะครับแหลมนะ
check. Sound check. Sound check. Sound
ก็เดี๋ยวผมจะ test mid low ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมา
check.
test ในเรื่องของเพลงแนวเพลงสดนะครับแนวลูกทุ่งอะไรพวก
Initiating sound check. Preparing and initiating bass test.
นี้นะครับผม ต่อจากคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมา test mid low กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถอยไปตอนนี้เพลงเปิดอยู่นิดนึงนะครับ
Bass. Bass test.
ถอยไป5เมตรนะครับผมที่แท็บเล็ตตั้งอยู่นะครับ
Bass.
แล้วก็เร่งเสียงขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะถอยไปอีกนะครับผม
Bass test.
เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม
Preparing and initiating vocals test.
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ เริ่มใหม่นะครับผมแล้ว ก็เร่งเสียงมาสักตรง
Sound system activated.
กลางๆพอนะไม่ต้องเปิดหมดนะครับโอเคตรง กลางพอ
Initiating sound check.
โอเค ระยะประมาณ5เมตรนะครับผม5เมตร6เมตรนะครับ
Preparing and initiating bass test.
เดี๋ยวถอยไปอีกนะครับผมสัก10เมตรนะ
Initiating sound check. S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 ound check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass. Bass test. Bass. Bass test. Preparing and initiating vocals test.
8นิ้วคู่เดียวนะครับผม ลองดูเสียงของลูกเคาะอะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ผมเปิดความดังอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมยังไม่ได้เร่งสุดนะ
Preparing and initiating treble test.
Sound check now complete. All systems are ready.
นะครับผมก็จะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอเบาเสียงนิดนึง อ่ะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของตู้ตัวนี้นะครับก็คือทำกึ่งๆนะได้ทั้ง mid low แล้วก็ได้ทั้ง mid range นะครับผมตัวนี้นะเฉพาะตู้เปล่าเนี่ยใบเปล่าๆนะไม้หนา15มิลนะครับหนักอยู่ประมาณ 7-8 โลนะครับก็ตัวเนี้ยผมขายอยู่800นะครับผมเฉพาะตู้เปล่าๆเลยนะอยู่ประมาณ800นะครับราคายังไม่รวมส่งนะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากให้ประกอบพร้อมฟังนะครับก็ใส่ดอกอะไรแล้วตรงเนี้ยก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าราคามันวิ่งนะครับผมว่าดอก8นิ้วเนี่ยราคาประมาณเท่านี้แหลมเท่านี้อะไรยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้นะครับตามสั่งนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมมากนะครับเดี๋ยวไปฟังเพลงลูกทุ่งกันต่อในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมมากนะครับฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ